ได๋ ไดอาน่า เข้าช่วยเหลือเด็ก 14 ถูกเจ้าของหอไล่ออกจากห้องหลังป้าป่วยโควิด เป็นอีกหนึ่งบุคคลในวงการบันเทิงที่ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 มาโดยตลอดตั้งแต่ตัดสินใจเปิดเพจเราต้องรอดสำหรับนักแสดงได๋ ไดอาน่า จงจินตนาการ โดยเธอคอยช่วยประสานงานหาเตียงให้กับผู้ป่วยทำศูนย์พักคอยและส่งยารักษาให้กับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการไม่รุนแรง ล่าสุดวันที่ 30 สิงหาคม 64 ได๋ ไดอาน่าได้เผยเรื่องราวสุดสะเทือนใจผ่านเฟซบุ๊กเมื่อเธอต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเด็กอายุ 14 ปีคนหนึ่ง ซึ่งถูกเจ้าของหอไม่ให้กลับเข้าหอพัก หลังจากผู้เป็นป้าติดเชื้อโควิดทำให้น้องคนดังกล่าวต้องออกมาอยู่ริมถนนแทน ซึ่งเธอได้ระบุเรื่องราวว่า ชีวิตหลังเลิกงานรับแจ้งเด็กอายุ 14 อาศัยอยู่กับป้า ป้าติดโควิดโรงพยาบาลมารับแล้ว เหลือน้องอยู่คนเดียว เจ้าของหอพักไล่น้องออกเพราะกลัวคนอื่นติด น้องได้แต่นั่งรออยู่ริมถนนจะไปอยู่กับแม่ก็ไม่ได้ เพราะมีน้องเล็ก 3 ขวบ และบ้านเป็นบ้านเล็กๆในชุมชน ทีมงานได้ไปถึงสวอต ATK ผลเป็นลบประสานเข้ากักตัวที่โรงแรมทันที เมื่อไหร่เจ้าของจะเลิกใจร้ายไล่คนออกจากหอพัก #เราต้องรอด